안녕하세요 สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิรนันท์ แสงน้อย รหัสนักศึกษา หกสองศูนย์หนึ่งแปดห้าหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำตัวเองกันนะคะ แต่จะแนะนำเป็นภาษาเกาหลีกันค่ะ 안녕하세요. 자기소개해 저를 께서요. 저는 수이예요. 저는 스물 살이에요. 저는 태국 사람입니다. 저는 한 살이에요. 어, 한국 마늘 공부합니다. 그만 잘 해줘. 언제든 미안해요. 잘 부탁합니다. ค่ะ ต่อมานะคะ จะมาอ่านออกเสียงบทความหน้าที่สองกันเลยนะคะ ก็คือบทความตรงนี้นะคะ 안녕하세요. 제 이름이 한수만이에요. 저는 한국 사람이에요. 저는 선생님이에요. 저는 학생들에게 자주를 해요. 따라 하세요. 질문하세요. 등은 많이 말해요. 학생들을 모두 귀 여워요. 학생들은 한국어 공부를 좋아해요. 저는 가끔 배구 시장에 가요. 관리이 많아요. 저는 막걸리 좋아해요. 한국의 망고가 의 캐에 천 원 인테 배구의 삼 개에 사십삼 바트예요. 관리이 시, 시코 임 어요.
ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะมาอธิบายไวยากรณ์กันเลยค่ะ ไวยากรณ์ที่กำหนดมามี สาม ตัว ตัวแรกก็คือ อาโย ตัวที่สอง โอโย ตัวที่สาม เฮโย ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อา อาโย ถ้าตัวท้ายเนี่ย ถ้าเป็น R กับ O ให้เปลี่ยนเป็น อาโย ตัวอย่างเช่น ชาดา ตัดดาออก หลังเติม อาโย ก็จะเป็นชาอาโย ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ชาดา ตัดดาออก หลังเติม อาโย ตัวอย่างเช่น ชาอาโย หรือโชยา ขอโทษค่ะ ชาโย ไวยากรณ์ตัวที่สองกันเลยนะคะ เป็นโอโย ถ้าไม่ได้ลงท้ายด้วยสระ R O อ ซาดา ก็เติมโอโย ได้เลย เช่น ฮาดา ตัด ดาออก แล้วเติม โอโย เช่น ฮาโอโย เอ่อ ไวยากรณ์ตัวที่สามกันเลยนะคะ ก็คือ เฮโย ถ้าตัวท้ายเป็นเฮดา ให้เปลี่ยนเป็นเฮโย เช่น อีฮาดา ตัด ฮาดาออก แล้วเติมเฮโย เช่น อีเฮโย ตัวอย่าง ตัวอย่างข้อต่อไปเลยนะคะ ชอน ชอนฮาฮาดา ตัดฮาดาออก แล้วเติมเฮโย เช่น ชอนฮาเฮโย ตัวอย่างต่อไปนะคะ อนดงฮาดา ตัดฮาดาออก แล้วเติมโอนฮาดา เช่น โอนดงเฮโย ต่อมากันเลยนะคะ จะมาแนะนำห้องใดก็ได้ในบ้านตัวเองเป็นภาษาเกาหลีกัน เอ่อ ที่เลือกมาของหนูเป็นห้องนอนนะคะ ค่ะ 네, 춘치는 소가 니다. 네, 춘치 시틱한 발콘 시고 가니다. 나는 고모님과 찬찬이다. 내 방, 내 방에는 티비가 니다. 내 방, 아, 내 방에는 컴퓨터입니다. 나는 춘치린 늘고 추조합니다. 하나, 둘, 셋. 네가 너무 좋아. 어떻게 어떻게 네가 너무 예뻐. 어떻게 어떻게 나를 만나볼래. 어떻게 생각해. 참말은 꿈할래. 좋다고 마사고 수고상합니다. 친구들 안녕 อีกรอบนะคะ 수고하셨습니다. 친구들 안녕 ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้มาทำงานอย่างนี้ ก็ทำให้หนูได้ ฝึกภาษาเกาหลีไปด้วยค่ะ ถึงจะพูดออกมาไม่ได้เสียงดีอะไรมาก แต่ก็พยายามเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ